อ่า สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูโบอีกแล้วนะคะ ในวิชา สังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะอ่าหน่วยแรกที่เราจะเรียนนะคะ คือหน่วยพระพุทธค่ะหน่วยที่ หนึ่งนะคะ หน่วย พระพุทธเนี่ยจะมีทั้งหมดสามเรื่องค่ะ เรื่องแรกคือความสำคัญของพระพุทธศาสนา เรื่องที่สองพุทธประวัติ เรื่องที่สามชาดกนะคะ มาดูเรื่องแรกกันก่อนนะคะ ความสำคัญของพระพุทธศาสนาค่ะ พระพุทธศาสนามีความสำคัญอย่างไรนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เป็นบ่อเกิดของวัฒนธรรมไทย หรือเรียกว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมไทยนะคะ ซึ่งวัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่แสดงถึง วิถีการดำเนินชีวิตของคนในสังคมนะคะ เป็นผลงานสร้างสรรค์ของบรรพบุรุษที่มีการสั่งสม แล้วก็มีการถ่ายทอดแก่ชนรุ่นหลังต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ จนเป็นมรดกและเป็นสมบัติอันล้ำค่าของสังคมไทยนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองข้อดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ทำให้ทำให้เกิดมรดกด้านรูปธรรม รูปธรรมก็คือสิ่งที่สามารถจับต้องได้นะคะ มีศาสนสถานเช่น วัด เจดีย์ โบสถ์ ศาสนวัตถุนะคะ มีพระพุทธรูป คัมภีร์ วรรณกรรม แล้วก็ภาพวาด ภาพวาดหรือเรียกอย่างว่าจิตรกรรมฝาผนังนะคะ หนึ่งจุดสอง ทำให้เกิดมรดกทางด้านจิตใจก็คือเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้นะคะ อ่า พระพุทธศาสนาช่วยหล่อหลอมจิตใจคนด้วยหลักธรรมคำสอนต่างๆ ก็มีความกตัญญูกตเวที ความซื่อสัตย์ ความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นต้นนะคะ พระพุทธศาสนามีความสำคัญอย่างไร อ่า ข้อสองค่ะ เป็นหลักในการพัฒนาชาติไทยนะคะ สอง แบ่งออกเป็นสองข้อนะคะ ข้อหนึ่ง พัฒนาทางด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม ก็คือพระพุทธศาสนาเนี่ยช่วยพัฒนาสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ มีพืช มีสัตว์นะคะ แล้วก็อาคารบ้านเรือนค่ะ หลักธรรมที่ช่วยในการพัฒนาคนให้เป็นหลักนะคะ ซึ่งจะต้องพัฒนาไปพร้อมๆกันนะคะ มีภาวนาสี่ประกอบด้วยกายภาวนา ศีลภาวนา จิตตภาวนา ปัญญาภาวนานะคะ สองค่ะ ไตรสิกขาค่ะ ประกอบไปด้วยศีลสิกขา จิตตสิกขา ปัญญาสิกขาค่ะ อริยสัจสี่ประกอบไปด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรคค่ะ อ่าดูอันแรกค่ะ ภาวนาสี่ค่ะ ภาวนาสี่คือเป็นการพัฒนาตนให้ดีขึ้นนะคะ เมื่อเป็นผู้พัฒนาตนจนดีขึ้นแล้วครบทั้งสี่ด้านนะคะ ก็ย่อมจะมีประโยชน์ในการพัฒนาชาติไทยของเรานะคะ เอาดูข้อแรกค่ะ กายภาวนาค่ะ กายภาวนาคือการปฏิบัติตนต่อสิ่ง รอบตัวนะคะในทางที่เป็นประโยชน์นะคะ ให้รู้จักความพอดีประหยัดเรียบง่ายมีวินัยและรู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะอ่าเช่นการไม่รังแกสัตว์ ดูแลรักษาธรรมชาติ ปฏิบัติตามกฎนะคะเป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะศีลภาวนาค่ะ เป็นการฝึกตนให้เป็นคนดีตามศีลเพื่อพัฒนาความประพฤติให้อยู่ในกฎนะคะอ่าให้อยู่ในกฎแล้วก็ทำไมคะ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขด้วยความรักความเมตตาแล้วก็มีไมตรีจิตต่อกันนะคะ เช่นการรักษาศีลห้าการปฏิบัติตนตามกฎหมายนะคะ ต่อไปค่ะ จิตตสิกขานะจิตตภาวนานะคะ การฝึกอบรมจิตของตนให้เข้มแข็งมั่นคงนะคะอ่าเป็นการพัฒนาความรู้สึกนึกคิดนะคะ ให้ถูกต้องดีงามมีสติสมาธิเป็นมิตรต่อกันนะคะ ไม่อิจฉาริษยา และรู้จักอดทนอดกลั้นค่ะ เช่น การช่วยเหลือผู้อื่น การนั่งสมาธิเป็นต้นนะคะ สี่ ปัญญาภาวนาค่ะ คือการฝึกอบรมปัญญาของตนเพื่อให้เข้าใจสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงนะคะอ่าหรือรู้จักการพัฒนาความคิดให้รู้จักไตร่ตรอง มีเหตุผลเข้าใจรู้ทันเหตุการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไปนะคะ เช่น การฟังธรรม การเจริญวิปัส วิปัสวิปัสสนานะคะ เป็นต้นค่ะ ครูลิ้นรัวค่ะ ต่อไปค่ะ ไตรสิกขาค่ะ ไตรสิกขาคือเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติทั้งสามด้านนะคะ ผู้ที่ปฏิบัติตามหลักไตรสิกขาจะสามารถพัฒนา ตนได้ย่อมสร้างสิ่งดี เพื่อพัฒนาชาติไทยได้นะคะ อ่ามี ศีลสิกขาค่ะอ่าข้อปฏิบัตินะคะ หมายถึงข้อปฏิบัติสำหรับฝึกตนเองทางกายและวาจาค่ะ เพื่อให้มีความประพฤติดีงามนะคะ ต่อไปค่ะ จิตสิกขาก็คือ ข้อปฏิบัติสำหรับฝึกตนเองทางด้านจิตใจค่ะอ่าเพื่อให้เกิดคุณธรรมในจิตใจอ่าเพื่อเป็นการพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็งมั่นคง มีคุณธรรมอ่าแล้วก็มีและมีความสงบนะคะ มีสมาธินั่นเองค่ะ ปัญญาสิกขาหมายถึงข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่ฝึกตนเองทางปัญญานะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในสิ่งต่างๆค่ะอ่าเป็นการพัฒนาความรู้ความเข้าใจแนวความคิดนะคะ ทัศนคติและค่านิยมเพื่อให้รู้จักสิ่งต่างๆ และรู้ว่าควรปฏิบัติตนต่อสิ่งนั้นๆอย่างไรนะคะ ต่อไปค่ะ อริยสัจสี่ค่ะ อริยสัจสี่แปลว่าความจริงอันประเสริฐสี่ประการนะคะ เป็นการฝึกตนเองให้แก้ปัญหาอย่างมีระบบนะคะ อ่าเมื่อเป็นผู้ที่สามารถแก้ปัญหาได้ดีตามหลักอริยสัจสี่แล้วเนี่ยย่อมแก้ปัญหาของประเทศชาติได้ ประกอบไปด้วยข้อหนึ่งทุกข์ค่ะ ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจนะคะ ตัวอย่างการแก้ปัญหาตามหลักอริยสัจสี่นะคะ เช่น นักเรียนไม่มีความสุขที่เพื่อนไม่เล่นด้วยใช่อ่าอันนี้จะเกิดขึ้นบ่อยนะคะสองสมุทัยก็คือการหาสาเหตุของความทุกข์ค่ะอ่า ต่อไปค่ะ สาเหตุที่เพื่อนไม่เล่นด้วยก็เพราะอะไรเราพูดจาไม่เพราะเราชอบแกล้งเพื่อนคนหนึ่งคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยทำไมคะก็เลยเป็นสมุทัยคือเป็นสาเหตุทำให้เกิดทุกข์นะคะสามนิโรธค่ะ ความดับทุกข์ค่ะก็คือให้ทุกข์หมดไป อ่าเช่นนักเรียนมีเพื่อนเล่นด้วยก็ทำให้มีความสุขนะคะมรรคค่ะแนวทางในการดับทุกข์ค่ะให้มีความสุขนะคะตัวอย่างเช่นนักเรียนปรับปรุงตนเองให้พูดจาไพเราะมากขึ้นนะคะต่อไปค่ะข้อสองพัฒนาทางด้านจิตใจค่ะ พระพุทธศาสนายก ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดนะคะหรือหรือว่าสิ่งใดควรกระทำสิ่งใดไม่ควรกระทำนะคะต่อไปค่ะแล้วก็มีหลักธรรมอื่นอีกอ่ามีหลักธรรมอ่าอื่นอีกที่ประกอบกับการพัฒนาทางด้านจิตใจนะคะก็มีโอวาทสามค่ะ อ่าโอวาทสามก็คือ เป็นหลักสำคัญของพระพุทธศาสนาค่ะเมื่อปฏิบัติได้ถูกต้องเหมาะสมครบสามด้านแล้วก็ย่อมส่งผลให้ตนและชาติชาติพัฒนาชาติได้นะคะพัฒนาชาติได้ หรือว่าชาติพัฒนาได้นะคะก็มีข้อแรกไม่ทำชั่วก็คือการไม่ทำสิ่งที่ผิดในด้านกายวาจาใจนะคะอ่าเช่นไม่ทำร้ายผู้อื่นไม่พูดโกหกนะคะข้อสองค่ะคือการทำความดีก็คือการทำในสิ่งที่ถูกต้องในด้านกายวาจาใจเช่นมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พูดจาให้เกียรติผู้อื่นการทำข้อสามค่ะการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะก็หมายถึงการมีจิตใจที่ดีทั้งสามประการก็คือไม่โลภไม่โกรธแล้วก็ไม่หลงนะคะทำได้โดยการบริหารจิตเจริญปัญญานะคะคือการพวก นั่งสมาธิเดินจงกรมทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรเงี้ยค่ะ ต่อไปค่ะ มีคำถามมาให้ลองสักสองข้อนะคะอ่า อ่าข้อแรก ข้อใดไม่ใช่แนวคำสอนของพระพุทธศาสนา A ความสามัคคี B ความเมตตากรุณา C ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ D ความเห็นแก่ตัว ตอบข้อไหนคะ ตอบ ข้อ D ค่ะ ความเห็นแก่ตนเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติ เพราะทำให้เกิดผลดีข้อใด A มีมีคนมีงานทำ B บ้านเมืองทันสมัย C ประชาชนมีศีลธรรม D ประชาชนอยู่ดีกินดี ตอบ อ่าประชาชนมีศีลธรรมนะคะ คลิปนี้เราก็มีเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวก็ทำใบงานเพิ่มเติมออีกสักงานหนึ่งนะคะวันนี้ก็พบกับครูโบเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ